안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ wonyoung หรือว่าจาง wonyoung จากวง IVE นั่นเอง ในตอนนี้นะครับชาวเนติเซนเกาหลีนั้น เริ่มมาพูดถึงแล้วก็มาโต้เถียงกันเกี่ยวกับ wonyoung นะครับในเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง After Like นั่นเองที่ในตอนนี้ wonyoung แล้วก็สาวๆ IVE ทุกคนนั้นเนี่ยก็ได้ขึ้นโปรโมทรายการเพลงกันอยู่เลยสำหรับการคัมแบ็กใน After Like นะครับแล้วก็กระแสเนี่ยดีมากๆ แต่ว่าในตอนนี้ชาวเน็ตนั้นไม่ได้สนใจเพียงแค่ตัวเพลง After Like แล้วก็การคัมแบ็กครั้งนี้ของสาวๆวง IVE เท่านั้น ตอนนี้นะครับชาวเน็ตเกาหลีเขาเนี่ยให้ความสนใจมายังทรงผมปอยหวานของน้อง wonyoung กันด้วยนะครับกับผมหน้าม้าที่ดูเหมือนจะไม่ใช่หน้าม้า ชาวเกาหลีหลายคนเรียกว่า baby hair นะครับกับไรผมที่อยู่ด้านหน้าของ wonyoung นะครับที่ดูเหมือนว่าจะเป็นผมหน้าม้าก็ไม่ใช่จะเป็นไรผมเนี่ยก็ดูเหมือนจะเยอะเกินไป แต่ว่าใครที่เป็นแฟนคลับของ wonyoung มาก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับว่า wonyoung ของเรานั้นเนี่ยเป็นคนที่มีผมเยอะแล้วก็ค่อนข้างหนาดังนั้นเนี่ยการที่จะมีไรผมมากกว่าคนปกติโดยทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรทางทีมงานสไตลิสต์แล้วก็ costume ก็น่าจะมีการออกแบบสำหรับทรงผมของ wonyoung มาแล้วนะครับแล้วก็จัดการกับผมปอยหวานหน้าม้า baby hair นี้ได้ดีมากๆเลย แต่ชาวเน็ตเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่ที่ wonyoung นั้นมีผมหน้าม้าแบบนี้นะครับก็เลยนำรูปของ wonyoung นั้นเนี่ยมา Photoshop ใหม่ลบไรผมด้านหน้าออกไปนะครับทำให้เห็นหน้าผากที่น่ารักของ wonyoung นั้นชัดเจนมากขึ้น และก็นำรูปภาพ 2 รูปมาเปรียบเทียบกัน พร้อมกับตั้งคำถามนะครับในเว็บไซต์ หรือว่าในเว็บบอร์ดของทางประเทศเกาหลีนั่นเอง ว่าชาวเนติเซนนั้นชอบลุคไหนของ wonyoung มากกว่ากันระหว่างรูปภาพปกติที่ wonyoung นั้นมีผม baby hair อยู่ด้านหน้าอยู่ตรงหน้าผากนั่นเอง กับอีกรูปที่มีการ Photoshop ลบไรผมนั้นออกไปแล้ว ซึ่งหลังจากที่มีรูปนี้เปิดเผยออกมานะครับก็มีคนนั้นให้ความสนใจกันเป็นจำนวนไม่น้อยเลย และก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันนะครับว่าชอบแบบไหนกันมากกว่า บางคนเนี่ยก็บอกว่าทรงผมปกติของ wonyoung นั้นก็ดูดีอยู่แล้ว แล้วมันก็เป็นไรผมที่ดูเป็นธรรมชาติไม่ได้มีอะไรที่ดูแปลกไปมากกว่าปกติ หรือว่านี่มีการเพิ่มเสริมเติมแต่งอะไรเข้ามา เพราะมันคือไรผมของ wonyoung จริงๆ แต่บางคนก็บอกว่าไม่ได้ชอบเลยที่เห็น wonyoung มีหน้าม้าแบบนั้น มันจะดูเป็นหน้าม้าก็ไม่ใช่ จะดูเป็นไรผมเลยก็ไม่ใช่ ก็มีการเซตอยู่บ้าง แต่ว่านั่นมันดูรกตามากๆเลย บางคนเนี่ยถึงกับเรียกว่านั่นคือต้นหญ้าที่ขึ้นอยู่บนหัวของ wonyoung เลยนะครับ และดูเหมือนว่าชาวเน็ตหลายๆ คนเนี่ยจะมาคอมเมนต์บอกว่าชื่นชอบรูปที่ทำการ Photoshop ลบไรผมของ wonyoung ออกไป บางคนก็คอมเมนต์ว่าฉันชอบรูป wonyoung ที่ไม่มีต้นหญ้าอยู่บนหัวมากกว่า ซึ่งก็ถือว่าชาวเน็ตบางคนเนี่ยก็คอมเมนต์กันน่ารัก แต่บางคนเนี่ยก็คอมเมนต์กันค่อนข้างจะแปลกๆมากๆเลย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับในตอนนี้ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นก็ดูเหมือนจะรักและก็เอ็นดู wonyoung กันมากขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องประเด็นที่เป็นดราม่าอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยพอเห็นผมหน้าม้าของ wonyoung แล้วก็เลยรู้สึกว่า อยากตั้งคำถามแล้วก็นำมาพูดคุยกันว่าชอบกันแบบไหนมากกว่าระหว่างมีผมหน้าม้าเล็กๆหรือว่า baby hair อยู่ตรงหน้าผากหรือว่าไม่มีผมหน้าม้าหรือว่าไรผมอยู่ตรงหน้าผากของ wonyoung และสำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ชอบรูปไหนของ wonyoung มากกว่ากันกับการมี baby hair อยู่ตรงหน้าผากหรือว่าไม่มี baby hair หรือไรผมอยู่ตรงหน้าผากเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับแต่เราก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันแบบสุภาพสุภาพไม่ดราม่ากันนะครับเพราะว่าพี่พศเกาหลีเขาเนี่ยก็ไม่ได้ดราม่าอะไรกับเรื่องนี้มากมายเพียงแค่ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเท่านั้นถึงแม้ว่าบางคนนั้นจะแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างแรงไปหน่อยก็ตามแต่ว่านั่นแหละครับคนรักก็คือคนรักคนไม่ชอบก็คือคนไม่ชอบแต่ไม่ว่ายังไงในตอนนี้ wonyoung ของเรานั้นก็ popular มากๆอายุน้อยร้อยแบรนด์จริงๆนะครับมีแต่คนรักแล้วก็เอ็นดู wonyoung กันอย่างมากมายเลยคนไม่รักเนี่ยก็ปล่อยเขาไปแต่ใครที่รัก wonyoung นั้นก็มาสนับสนุน wonyoung รวมไปถึงมา support สาวๆวง IVE กันเยอะๆนะครับสำหรับเราเนี่ยไม่ว่า wonyoung จะมี baby hair อยู่ตรงหน้าผากหรือว่าไม่มี baby hair อยู่ตรงหน้าผากก็สวยเหมือนกันทั้งนั้นเพราะว่าคนสวยยังไงก็คือคนสวยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง